สวัสดีฮะวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกนะฮะวันนี้มาพบกับ top สิบ น้ายูนะฮะปลาล่าเหยื่อที่กินเหยื่อปลอมที่น้ายูพิชิตมาหมดแล้ววันนี้พบกับ top สิบ ผมกันมีอะไรบ้างไปดู feeling มันจะเป็นยังไงตกยังไงใช้เหยื่ออะไร อยากรู้ เรามาเริ่มอันดับที่สิบกันนะฮะก็จะเป็นการตกปลาช่อนอ่าปลาช่อนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะฮะเป็นพื้นฐานของนักตกปลาทุกคนที่เข้ามาเล่นเหยื่อปลอมเนี่ยส่วนใหญ่นะจะตกปลาช่อนก่อนเพราะอะไรปลาช่อนเนี่ยมันหาที่ตกง่ายนะฮะตามข้างทางตามบ่อปลาเบญจพรรณมีหมดนะปลาช่อนเนี่ยอาศัยอยู่ได้ทุกที่นะเพราะว่าปลาช่อนเนี่ยเป็นปลาที่ค่อนข้างอึดนะฮะแล้วก็ทนนะฮะสามารถอยู่ในพื้นดินที่แห้งแล้งได้ถ้าตรงนั้นเคยมีน้ำมาก่อนอ่ามันจะซุกตัวอยู่ใต้ดินเนี่ยนะครับประมาณสัก เป็นเมตรเลยนะเคยมีคนขุดเจอนะฮะในดินที่แห้งกรังเนี่ยนะฮะ ขุดเข้าไปเนี่ยเจอปลาช่อนเนี่ยนะฮะ นอนซุกตัวอยู่ในข้างใต้ดินที่เป็นโคลนตมนะฮะซึ่งแห้งไปแล้วนะมันก็ว่ามันซุกตัวดีแล้วนะฮะ แต่เรียบร้อย มึงออกมานี่ตัวอย่างใหญ่เห็นไหม แม่งซุกไปได้ยังไงนะฮะ แม่งโคตรอึดเลยจะบอกว่าปลาช่อนนะฮะเป็นปลาที่ทนทรหดจริงๆนะฮะในสภาพแวดล้อมที่โหดเนี่ยอยู่ได้แน่นอนนะฮะแล้วพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่ขยายพันธุ์ไวนะตั้งแต่ตัวสามขีดสี่ขีดเนี่ยนะครับตัวเล็กๆเนี่ยสามารถมีลูกได้แล้วอ่ะเรามาว่าด้วยเรื่องของการกินเหยื่อปลอมของปลาช่อนกันนะฮะเหยื่ออะไรที่มันจะกินนะฮะ มีอยู่ไม่กี่อย่างนะขั้นพื้นฐานเลยก็กบไม้กบกระโดดนะฮะเหยื่อพวกนี้จะเรียกว่าเหยื่อผิวน้ำอ่ะและอย่างที่สองก็จะเป็นเอ่อเหยื่อใต้น้ำอย่างเช่นพวกกระดี่นะฮะเหยื่อ vibration นะฮะอย่างที่สามก็จะเป็นการตกแบบ Texas rig การต่อสายหน้าการใช้ตะกั่วแบบ Texas rig พวกนี้เป็นเหยื่อที่จำลองธรรมชาตินะฮะจำลองเหมือนกบจำลองเหมือนเขียดที่อยู่ใต้น้ำนะฮะทำ action พวกนี้ถ้าเป็น Texas rig เนี่ยนะฮะเราจะต้องจินตนาการถึง action เอาเองนะฮะไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดส่วนเหยื่อ vibration อย่างเช่นพวกกระดี่เนี่ยพวกนี้ก็กรอก็สั่นนะฮะคราวนี้อยู่ที่ระดับน้ำและปลายางก็ใช้ได้อยู่ที่ระดับน้ำเหมือนกันแล้วก็อยู่ที่ว่าบ่อบ่อนั้นเนี่ยนะครับหรือสถานที่สถานที่นั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาเคยกินเหยื่ออะไรเราก็จะจำลองจาก ระบบนิเวศที่เขาอยู่ว่าเขากินอะไรเราต้องศึกษาก่อนตกนะอืมคราวนี้มาถึงเรื่อง feeling การอัดปลาช่อนปลาช่อนเนี่ยเป็นปลาที่ทนทรหดจริงๆนะแต่ไม่สู้เบ็ดเลยไม่สู้เบ็ดจริงๆนะฮะแต่จากประสบการณ์นะปลาช่อนเนี่ยสนุกตรงไหน สนุกตรงได้หาสนุกตรงได้ลอง action นี่โอเคปลาช่อนเนี่ยเป็นแบบนี้ตามที่น้ายูเคยตกมาไปกันที่อันดับเก้าต่อครับ มาที่ปลากระสูบ ปลากระสูบเป็นปลาน้ำไหลเป็นนักล่าน้ำไหล แสดงว่าปลากระสูบเนี่ยก็ต้องอยู่น้ำไหลแต่เปล่าเลยปลากระสูบเนี่ยแม่งอยู่ทุกที่จริงๆนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำไหลแต่ตามห้วยหนองคลองบึงเนี่ยส่วนใหญ่กระสูบเนี่ยมีไปหมดนะฮะ เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับปลาตะเพียนแต่ตัวเนี้ยล่าเหยื่อกินลูกปลาเพราะฉะนั้นการตกปลากระสูบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนที่เขาไปตกกันเนี่ยจะเป็นไปตกที่ตามน้ำตกนะน้ำตกก็มีต้นน้ำก็มี ในเขื่อนก็มีเหมือนมีทุกที่นะปลากระสูบนะข้างทางก็มีแต่ต้องเป็นประมาณว่า จะอยู่ตามประตูระบายน้ำที่มีน้ำไหลผ่านมันชอบ นี่เห็นไหมตามน้ำตกอันนี้เป็นน้ำตกที่มีคนเล่นด้วยนะ เออแม่งอยู่ทุกที่จริงๆนะครับเป็นปลาที่จะดักกินตามหลังหินน่ะ นะอยู่หลังหินอยู่ตรงที่น้ำมันตกลงมาแล้วมีฟองเยอะๆเนี่ยนะครับมันจะดักลูกปลาอยู่ตรงนั้นนะพวกนี้มัน จิตใจมันเข้มแข็งนะเป็นปลาที่แข็งแรง ไปไปดูอันดับแปดกัน จะว่าเรื่องปลากระพงนะฮะผมก็ค่อนข้างที่จะสันทัดพอสมควรและก็ชื่นชอบมากนะแต่ส่วนใหญ่เลยไม่ใช่ส่วนใหญ่อะ ทั้งหมดอะ เป็นกระพงบ่อทั้งหมดที่เคยไปตกนะธรรมชาตินี่ยังไม่เคยสักทีแต่เสน่ห์ของปลากระพงเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยชื่นชอบมากจริงๆเพราะมันเป็นปลาที่สู้เบ็ด และอีกอย่างหนึ่งถึงมันจะป่วย ถึงมันจะไม่แข็งแรง นะ มันกินได้ทั้งวันจริงๆนะฮะถ้าเราเอาเหยื่อไปให้เขาถูกที่ถูกเวลา สำหรับผมจากที่เคยไปคุยกับนักตกปลามืออาชีพเลยนะหลายๆท่านหลายๆคนที่ให้ความรู้มามันแทบจะเป็นศาสตร์ไปแล้วนะฮะศาสตร์ในการสอนมีตำรับตำราอย่างชัดเจนว่าน้ำเช้ากินอะไรน้ำบ่ายกินอะไรตอนเย็นกินอะไรเฮ้ยตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่ถ้าไม่เชื่อมันก็ไม่แดกนะ action เนี่ยนะฮะการไล่ action เนี่ยแต่ละบ่อแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะก็ต้องดูขนาดไซส์ปลาขนาดวันที่ลงวันไหนปลาป่วยไหมปลาป่วยกินแบบไหนนะส่วนใหญ่ก็จะตั้ง น้ำเช้าอย่างเงี้ยก็จะใช้คันตั้งแต่ สิบสอง ยี่สิบห้า สิบ ยี่สิบ คือแข็งแข็ง พี อี หนึ่ง พี อี สอง นะฮะเหยื่อตัวใหญ่ๆเป้าชัดๆอ่าก็คือว่ากระพงบุฟเฟ่เวลาเราเสียค่าคันไปเราก็ต้องเอาให้คุ้มช่วงบ่ายเป็นยังไง action ก็ต้องช้าลงนะฮะเอ่ออะไรกันสายหน้าก็ต้องเล็กลง grip ก็ต้องเล็กลงเหยื่อก็ต้องเล็กลงตะกั่วก็ต้องเล็กลง action ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ก็แล้วแต่บ่อแล้วแต่ปลาแล้วแต่สถานที่อีก จะให้ดีก็ถ้าเราไม่เก่งหรือถ้าเรากำลังฝึกใหม่ ง่ายๆเลยครับ เห็นใครปลาขึ้นเห็นใครเก่งเห็นใครนั่งตรงไหนไปเสียบที่มันเออไปนั่งคุยกับมันนะไปดู action มันว่ามันยกยังไงมันเคาะยังไงตามนี้เอาง่ายๆอ่ะก็ลอกแม่งเลยไปที่อันดับเจ็ด ปลาชะโด แม่งเป็นปลาที่สุดโหดแห่งลุ่มแม่น้ำของประเทศไทยก็ว่าได้ นักตกปลาต่างประเทศที่ไม่มีชะโดตกคลั่งไคล้ที่จะได้มาในประเทศไทยเพื่อที่จะพิชิตปลาชะโด เพราะมันเป็นปลาเกมอีกหนึ่งเกมที่ตื่นเต้นท้าทายและโคตรสู้เบ็ดเลยปลาชะโดนี่แม่งโคตรสู้เลยทั้งกดทั้งโดดทั้งกดทั้งโดดทั้งกดทั้งโดดโคตรมันผมบอกให้เรามาดูตะโปรคนนี้พร้อมกันนะฮะโปรคนนี้เป็นโปรเมืองไทยนะที่ดูแล้วตกปลาชะโดนี่ในวงการนี่คร่ำวอด นี่แต่ไม่เข้าใจพอปลาขึ้นมาเขาจะเอาตัวปลา มาวัดกับหำของเขาทำไม นี่ฮะ มาวัดกับหำ มาวัดกับขาและหำ แล้วเรามาดูคลิปหลุดนะฮะของตะโปรคนเดิม หลุดแน่นอนนะกูดูมาแล้ว นี่ฮะ แอคอาร์ตสมาร์ทด็อก หลุดแน่นอนนะกูดูมาแล้ว นี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นโปรมาได้ยังไงฮะดูฮะ เดี๋ยวดูนะหลุดไปแล้วฮะ หลุดไปแล้วดูหน้าฮะโอ้ถุย หลังจากที่พวกมึงดูของปลอมกันแล้วมึงมาดูของจริงนี่นะยูมึงดู มันต้องย้ำแบบนี้ ดูฮะเบรกตายอย่างเดียวมึงต้องย้ำแบบนี้วันนั้นแดก popper ด้วยกบกระโดดกินบ่อยแล้วมึงดู กูตกไม่เก่งหรอกแต่กูตกไม่หยุดมึงดูเป็นไงโปรไฟล์มีอีกเยอะกูไม่อยากจะเอามาโชว์เยอะหรอกนะเดี๋ยวไปดูอันดับหกกันก่อนดีกว่าแม่งตะโปร ถุย จะว่าด้วยเรื่องการตกปลาอินทรีเนี่ยนะฮะก็มีประสบการณ์อยู่บ้างนะโอเคเจ็บคอเดี๋ยวไปดูคลิปดีกว่าคลิปเยอะแยะ
ต้องกินก่อน เอาอีกซื้อต่อ
ฝั่งนู้นเลยน้องเหลนฝั่งใกล้ปลาดีกว่า
ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นู่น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 ป้าไปนู่นเลย
เบรกอ่อนเบรกอ่อน
นู่นไปนู่นแล้วโดหัวเรือโด
ตามปลาก่อนตามปลาไปก่อน
โอ้ฮัลโหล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 
มาอีกแล้ว ตัวนี้มาอีกแล้ว
เมื่อกี้มือเบอร์สิ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ บอลญี่ปุ่น โอ้
จากประสบการณ์ที่ไปตกปลาอินทรีนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไปตกตามซังนะ ตามซากเรือนะครับ เขาก็จะมี เออเขาเรียกอะไร เรดาร์ จี พี เอส หรืออะไรวะ เออ นั่นแหละ สักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็จะดูว่ามีซากเรืออยู่ตรงไหน ซังตรงไหนที่เคยเข้านะ แล้วก็อาจจะดูไปถึงขั้นดูนก อ่า ว่ามีนกอยู่ หรือดู เอ่อ ปลาเล็ก หรือจิ้งจังที่ขึ้นมาโดนปลาเล็กกิน เขาก็บอกว่าข้างล่างก็น่าจะมีปลาอินทรีประมาณนี้นะฮะ ที่ไปดูเชื้อปลากันไปดูอะไรกัน โอเค ยังไงก็ต้องขอบคุณนะฮะ ช่อง Fishing Easy นะ ที่ทำให้ผมมีวันนี้นะฮะ โอเค เรามาดูการอัดปลาของโปรญี่ปุ่นกันต่อนะ
เป็นนิดเดียวด้วยเป็นนิดเดียว
คิมูจิเดสกา คิมูจิคิมูจิคิมูจิ คิมูจิ ชิคาเร็ว finish finish ขอถ่ายรูปเลย โอ้โห ลูกนิ่งเลยครับ
Hi, Ananatayo. It's a big fish. Oh. สำหรับปลากระสงนะฮะ มันเหมือนจะเป็นปลาขี้เกียจกัดนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนที่ไปตกอะครับ จากคลิปนี้ด้วย แล้วก็จากที่เคยไปตกปลากระสงมาด้วยเนี่ยนะครับ มันเหมือนมันไม่ไล่เหยื่อนะ เหมือนเราจะต้องหยอดเข้าไปในหลุมมันจริงๆ หรือว่าเราจะต้องทำ action ที่แบบจากที่เคยตกนะ หยุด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 อยู่ที่มันเคยกัด แต่ถ้าลากกบยางมาไม่ค่อยจะโดนนะครับ สำหรับ feeling กับกระสงนะ ผมก็คิดว่ามันกัดดุกว่าปลาช่อนน่ะ แล้วก็แรงสู้ก็มากกว่าปลาช่อนนิดนึง อืม ไม่ค่อยสู้เบ็ดเหมือนกันน่ะ แต่ตัวนี้กินอร่อยนะ ลองมากินดูนะ นึ่งก็อร่อยมากเลย แล้วก็เผาก็อร่อย เนื้อเหมือนปูเลย ไปไปต่ออันดับสี่กันเลย ส่วนปลาหมอทะเลก็เคยตกอยู่มาบ้างนะครับ ไอตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยนะคนละตัวกันนะครับ ตกได้ที่เออเป็นเป็นบ่อแถวประจวบคีรีขันธ์นะ อันนี้ก็ไม่ถือว่าเก่งนะ เพราะในบ่อมันก็มีตัวแต่มันกินยากนะ เพราะว่าตัวมันใหญ่นะฮะ ความรู้สึกก็ออกตื้อๆนะ ออกไปเลยออกแบบปลาบึกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีสะบัดหัวนิดหน่อยนะ เอ่อ feel ที่ทำให้มันกินนะ action ที่จะทำให้มันกินนะ ก็จะเป็นกระดี่ใหญ่ๆนะฮะ ตอนนั้นใช้แรมเพจมั้งใหญ่ๆ ตัว สามสิบ กรัมอย่างเงี้ย แล้วก็เคาะเคาะลูดเคาะลูด เดี๋ยวแดกแม่งพุ่งเลย กินโคตรแรง โอเค
ยูเอาตัว ยูเอาตัวยูเอาตัวยูจะปล่อยไอเบรกหน่อยยูเอาตัว ยูเอาตัวยูยูเอาตัว ไออีกไอให้ประตูหลุดเลยฝาเบรกหลุดเลย โอ้โห
โอ้ยเหี้ย ไม่ต้องช้อนหรอกมั้งเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไซส์ขนลุก ขนลุกครับตัวนี้ขนลุก
ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้ห้าพันเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรดีที่ตอนเช้าผมได้ไปตัวนึงแล้วตัวเจ็ดโลอันนี้ก็ถือว่าคุ้มทุนแล้วนะพอละ สำหรับปลาช่อนข้าหลวงถ้าพูดถึงคำว่า rare item เกี่ยวกับปลาช่อนก็น่าจะต้องเป็นตัวนี้แหละครับเพราะว่า จากที่ถามถามมานะข้อมูลที่ถามถามมามีแค่ที่เขื่อนเชี่ยวหลานสุราษฎร์ธานีเท่านั้นแล้ววันนั้นไปเขื่อนเชี่ยวหลานแล้วผมได้ตีคายักได้มาแต่ตัวจริงสวยมากๆเลยนะฮะในธรรมชาติแล้วก็เป็นปลาสวยงามที่มีราคาด้วย สำหรับปลากายเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยมัน rare item ตรงไหนวะปลากายนี่ทอดมันปลากายกูกินกันอยู่ทุกวัน แต่จริงๆแล้วคำว่า rare item สำหรับปลากายคือการตีเหยื่อปลอมแล้วได้มันนะฮะ
อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน ไม่ไม่ยืนยืนนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไป ไม่ใช่มึงยืนตรงนี้ก่อนขยับเอาคันมามึงเอาคันมาถือนี้ มึงเอาคันมาถือตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวกูจะขุบล่มถือก่อน ขยับขยับหันหลังนู้น
เฮ้ยเฮ้ยพี่เดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยได้ติดมา ติดมา เอาคันมา เอาคันมา
มามาถือก่อนมาถือก่อน
เอาถือมาไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยได้ปลา ได้ปลา
พี่เดียว
เอามาวะ มา
ใจเย็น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวพี่เอาเดี๋ยวเกี่ยวพี่เดียว
เออรู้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  กูว่าแล้วเอามา
ไม่คืออะไร คุณลงไปด้วยทำไมอ่ะ
โอ้ยใหญ่ไอ้เหี้ยยังแกล้งกูอีก
แย่งแล้วมันเสียหลักไอ้เหี้ยยูนเสียหลักก็ดึงไปหมดเลย
เอาไว้เอาขึ้นมา
เอาสวิงมาดิ
กูสาได้ปลา
ไม่ใช่คือพี่ พี่เดียวอ่ะจะแกล้งพี่ยูนั่นแหละ
ว้าว พี่อองเห็นปลาป่ะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วกู
นี่ นี่ขนาดตกน้ำนะเนี่ย
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
จะให้เล่ากลับไปย้อนถึงเรื่องปลาพวงก็คงจะต้องเป็นที่นี่นะฮะที่ไปกับช่อง Fishing Easy มาได้มาสองตัวเอออาจจะตัวไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารักมากเลยคืออย่างนี้มันเป็นปลาสวยงามที่สวยมากนะฮะแล้วก็
คือเป็นความภูมิใจของนักตกปลาตัวเล็กๆคนหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่มีช่องนี้ก็คงไม่มีผมจริงๆแต่เป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆนะฮะ ระหว่างที่เราจะต้องบุกป่าฝ่าดงนี่แล้วทำตัวจังไรแบบนี้นะฮะสุดยอดนะฮะน้ายูนี่ number one Thailand จริงๆดูท่ามันดูท่ามันนี่แหละฮะ ปลาอันดับหนึ่งในใจของผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในยูขออภัยมือโปรหัดตกด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารัก ทุกคนเลย น้ายูรักทุกคน